สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอ๋นนะคะ วันนี้แอ๋นจะพาเที่ยวบุรีรัมย์นะคะ เรานำรถคันนี้กลับมาบ้านนะคะ เอามาให้คนที่บ้านใช้ให้ลูกใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าบุรีรัมย์มีของกินอะไร มีที่เที่ยวอะไรที่ไหนยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เราก็มาแวะตลาดละหานทรายกันนะคะ ถึงบ้านเราแล้วค่ะ ถึงบ้านไหนแล้วค่ะ
ฮะ
ลำบากอีหยังอ้วนปะนี่
โอ้แรงเว้ย
เออได้คนนี้ได้คนนี้ นี่คนเขาเลยกันเอา เอออีหลาของแม่ นี่ให้คำให้คุณเนี่ยมี2 เม็ดจะสิคูณบ่คูณก็เอาไป ให้คุณคูณดีๆทำงานในอยู่ในห่มในเงา อย่าไปเฮ็ดงานตากแดดนอนมันห้อน นี่นะเด้อกุ๊กกี้ เอ้ยนู่นนะ
ถ้วยนี่ก็หลายถ้วยโลแบ่งเอา
มาแบ่งเอา
ถ้วยนี่ก็น้อย คันคายนะนี่พอย
นี่นะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาส่งมอบรถคันนี้ให้ลูกชายนะคะรถคันนี้ราคาเป็นล้านนะคะนี้มาเดี๋ยวเราจะอธิบาย6จุดกันนะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าฝากระโปรงใหญ่ ถามว่าเบาไหมไม่เบาหนัก นะคะเริ่มต้นน้องนันมาแม่จะบอก เวลาใช้งาน
โอ้ยป้าคอยบอกอะไร
วิ่งก็อืด อันนี้ด้านหน้าจบไปแล้วนะคะ ไปด้านใน ออยไปฟังพูด
ปิดที่สะเทือนตับ
ด้านในนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย เขาเยอะ โยกจนเหนื่อยเอาจนปวดแขนนะ ไฟเลี้ยวปกติเปิดไฟไฟเลี้ยวเปิดกุญแจนะคะระบบแอร์ออยมาแอร์ ระบบแอร์นะคะไม่ต้องเปิดเลยเลยเปิดพัดลมอย่างเดียวเย็นเหมือนเดิม <laughs> เย็นเหมือนกันแล้วก็มีเครื่องเสียงมีที่ชาร์จแบตให้พร้อมนะคะรถคันนี้ราคาเป็นล้านมูลค่าเป็นล้านรวมทั้งซื้อแล้วก็ซ่อม นะคะแล้วก็คันนี้จะส่งมอบให้ลูกชายนะคะปกติแล้วคันนี้ไม่มีใครขับได้ง่ายๆนะคะเพราะว่า ต้องรู้ใจจริงๆถึงขับได้เร่งคันเร่งเครื่องแรงพุ่งแรงนะอันนี้เหยียบเบรกแทบไม่อยู่ มาแล้วก็รอบคัน
มารีวิวหลังคา
หลังคาน้ำไม่รั่วแต่นั่งข้างในเปียกหมดเลย เครื่องยนต์ใหญ่เครื่องตัวนี้เครื่อง1,600โชว์ด้านหลังหน่อยนั้นไปเปิดฝากระโปรงหน่อยลูก เดี๋ยวจะส่งมอบรถคันนี้ให้ลูกชายแต่จริงๆแล้วจะบอกเลยว่าขับยากต้องรู้ใจจริงอธิบายรีวิว6จุด โอ้ของเต็มเลย อันนี้ของเอามาจากกรุงเทพโอ้ไม่ใช่สมุทรปราการเอาของมาจากสมุทรปราการของก็เลยเยอะหน่อยด้านหลังกว้างใส่ของได้เยอะนี่ถุงอะไรเรียกถุงอะไรเนี่ยสีลุง ถุงสีลุงนะคะอันนี้เราก็มีพวกจานชามเอากลับมาบ้านเพราะว่าอยู่บ้านขาดแคลนก็เลยต้องเอากลับมาบ้าน ไฟท้ายใหญ่มองเห็นชัดเจนเปิดไฟเลี้ยวทีหาไฟเลี้ยวไม่เจอเลย
เอาไว้
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ไว้ป้าจะไป
ดู
ไว้
แรงยังเบียดเบียน
ป้าเด้อ
ไปเด้อ เดินหนากันมาแล้ว ขี้ข้านครับรถมา ก็จบทริปเที่ยวบ้านเที่ยวบุรีรัมย์แล้วนะคะเราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอ กันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้เราก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปแอนค่ะขอบคุณนะคะ